พี่น้องชาวยะลาค่ะ พร้อมแล้วนะคะที่จะเข้าคูหาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ นับถอยหลังอีก สี่ วันนะคะ จะเป็นวันเลือกตั้งเทศบาลพร้อมกันทั่วประเทศในส่วนของการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ที่จังหวัดยะลาพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ค่ะ ได้มีการเตรียมความพร้อมตรวจสอบรายชื่อ และสถานที่เลือกตั้งของตนเอง ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนดีเข้าไปบริหารท้องถิ่น บ้านเมือง ให้มีความเจริญก้าวหน้า ด้านประชาชนชาวยะลาส่วนใหญ่ก็บอกว่าจะไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้า เตรียมพร้อมบัตรประชาชนไว้แล้วค่ะ ต้องการเลือกคนดีที่พึ่งพาได้ สามารถช่วยเหลือประชาชนยามเดือดร้อนได้ เมื่อมีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะไปใช้สิทธิ์ทุกครั้ง โดยจะเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม ศึกษาข้อมูลผู้สมัคร เลือกคนที่มีความรู้มาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมกับเชิญชวนทุกคนค่ะออกมาใช้สิทธิ์เลือกคนดี คนเก่ง เพื่อมาพัฒนาพื้นที่ เพราะหนึ่งเสียงของทุกคนมีค่า ขณะที่ทางด้านนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้เชิญชวนประชาชนจังหวัดยะลา ร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ โดยส่วนราชการนะคะ พร้อมที่จะดูแลและอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีในพื้นที่จังหวัดยะลา มีจำนวน หก อำเภอประกอบด้วย อำเภอเมืองยะลา อำเภอเบตง อำเภอรามัน อำเภอยะหา อำเภอบานาสตา อำเภอทานโตค่ะ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยสิบสาม คนค่ะ หน่วยเลือกตั้งรวมทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด หน่วย ซึ่งข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ประชาชนค่ะ คนดี ช่วยประชาชนได้ค่ะ
ไปค่ะ ต้องการคนคนดีทำงานดี ประชาชนสามารถพึ่งพาสอทอได้อะค่ะ เพราะว่าไปไปทุกครั้งไม่เคยพลาด
ไปค่ะ ไปทุกครั้งเลยค่ะ เตรียมบัตรประชาชน ต้องการคนที่ได้พึ่ง แล้วเวลาเราขออะไรก็เขา รีบทำให้เลย
คิดในใจว่าเออจะเลือกใครจะเลือกใคร มีมีคนจะเลือกแล้วค่ะ ต้องการที่เขาว่าเออเวลาประชาชนเดือดร้อนให้เขาไปพัฒนาตรงนั้นตรงนี้ไง อยากให้ช่วยเหลืออย่างนั้นค่ะ ก็ใช้ตลอดนะคะ ใช้สิทธิ์ตลอดไม่เคยพลาดค่ะ